เอาดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Summoners War Chronicles นั่นเองนะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือสิ่งที่ต้องห้ามทำนะครับในการเล่นแบบสายฟรีอย่างเราๆนะครับ ก็มีอะไรบ้างครับ มีคลิปนี้มีคำตอบนะครับผม โอเค อย่างแรกที่เราจะพาไปพูดถึงเลยก็คือการ reroll ตัวละครครับ การ reroll ตัวละครนะครับเป็นสิ่งที่ต้องห้ามทำในช่วงเริ่มต้น เพราะอะไรนะครับ มันจะทำให้เราเสียโอกาสในการเลือก monster นั่นเองนะครับ ให้เราเนี่ยข้ามไปเลยนะครับ วิธีข้ามนะครับก็คือให้กดใบส้มนะครับ1รอบครับแล้วมันจะ run quest ต่อได้เลยนะครับ นั่นก็คือวิธีการข้ามการ reroll นั่นเองนะครับ ก็ เพราะอะไรนะครับถึงต้องห้ามนะฮะเพราะว่าเวลาเราเล่นจบบท1ถึงบท5ใช่ไหมฮะพอเราเล่นจบแล้วนะครับ ดูการเปิด scroll ของผมเลย134 ใบ ทุกคนนี่คือได้มาฟรีๆโดยไม่ใช้ไอ้เจ้าตัวหินแดงเลยนะทุกคน มันเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เจ้าตัว 5 ดาวอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูตัวละครที่ผมเปิดได้มาด้วยนะครับ ได้มากี่ตัวทุกคนอ่ะมี 5 ดาว 6 ดาวมาแล้วอ่ะทั้งหมดนะครับ ทุกคนเห็นไหมมีจินตลาไฟนะครับ ที่ผมได้ฟรีนะครับ ได้มา 2 ตัวนะ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่เห็นไหมได้มาทั้ง 2 ตัวทุกคนนะครับ ดีมากๆเลย แล้วก็มีวาเคลลี่นะครับวาเคลลี่น้ำนะครับ ตัวดีมากแพนด้านี่ผมยังไม่เห็นสรรพคุณด้านดีเลยนะฮะนี่ได้มา 2 3 4 แล้วก็ 5 ตัวนะครับ มีด้วงมาด้วยนะครับ อันนี้ได้มาจาก scroll ตำนานเนาะ อันนี้ก็นั่นแหละนะครับ ได้ฟรีนะครับ ของฟรีดู นะครับ คราวนี้คัดสรรเนี่ย ผมสามารถที่จะเลือกได้แล้วว่าอยากได้ตัวอะไรนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยครับอีฟิตน้ำเนี่ย โอ้โห ตัวดีมากเลยอะไรเงี้ย แต่ว่ายังไงก็ไม่ได้ปั้นอยู่ดีครับนะอีกนานกว่าจะปั้นนะครับ โอเค ก็สิ่งต้องห้ามอย่างแรกก็คือการ reroll เนาะ ตัวต่อไปนะครับ การปั้นตัวละครเว้ยทุกคน การปั้นตัวละครเนี่ย ทุกคนอาจจะไปโฟกัสกับ การ reroll แล้วได้ตัวละคร 5 ดาวแบบอย่างอีฟิตอย่าง จินตลาอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคน ได้มาฟรีๆอย่างเงี้ย แล้วแบบปั้นไปด้วยนะครับควบคู่กับพวกเนี้ย บอกเลยว่าทรัพยากรมันเสียไปเยอะมากๆเลยนะทุกคน เพราะอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการ up skill อย่างเงี้ย ใช้ไปเยอะนะครับ แล้วก็ใช่ ส่วนใหญ่วิวัฒนาการนะครับ ที่เราจะเสียไป มีปลุกพลังนะครับ ก็คือพวก essence ต่างๆนี่ไอ้ลมหายใจเนี่ยใช้เยอะมากๆนะครับ คือมันไม่พอทุกคน แถมยังตัวละครเรายังไม่เก่งด้วยนะครับ พวกตัวละคร 5 ดาวเนี่ย ถ้าจะเก่งจริงๆอ่ะ คือ skill เต็มไว้ทุกคน เนี่ย ต้องใช้กี่ตัว เยอะมากๆนะครับ สู้ไปปั้นพวก 3 ดาวแบบ skill ตันเนี่ย อ่ะ พิกซี่ผมยังไม่ตันนะครับ แต่ว่าพวกการูด้าเนี่ยตันแล้วเห็นไหม แล้วคือ damage นี่พุ่งพลาดมากๆนะครับ เห็นไหม เนี่ย พวก เฮียเลียนะครับก็เป็นฮาร์ปี้มืดนะครับอะไรพวกนี้มีหมัดเหมียวนะครับน้องนาโอมิเนี่ยหมัดลมเนี่ยสู้ไปปั้นอะไรตัวพวกนี้ดีกว่านะครับจริงๆนะคือช่วงแรกๆเลยห้ามไปปั้นตัว5ดาวนะครับเน้นว่าห้ามปั้นนะครับสำหรับสายฟรีนะครับใช้แค่3ตัวนี้ก็ฟินแล้วนะครับก็คือผ่านด่านได้ทุกด่านแล้วนะครับ ก็นั่นแหละฮะ เรื่องต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของ quest นะครับ quest เล่นซ้ำนะครับ หลายคนนะครับ ตามจริงอ่ะมันเริ่มทำ quest ได้ตั้งแต่ แรกๆเลยเนาะช่วงแรกๆเลเวล10เห็นไหมทุกคนจะได้ของมาตามนี้นะครับทุกคนจะไปพลาดทำเว้ยผมแนะนำเลยนะเล่น1-5ให้มันแบบตันไปก่อนเลยเว้ยทุกคน พอเล่นจบแล้วค่อยมาเคลียร์ทีหลังเว้ยเพราะอะไรนะครับ ของมันจะได้เพิ่มเว้ยทุกคนเห็นไหมมันจะเพิ่มยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้นะครับก็คือด่านแรกเนี่ยให้เปรียบเทียบกันนะครับเห็นไหมมันได้ของแบบอย่างละ1อย่างละ1เนาะพอไปบทที่5นะครับที่จบไปแล้วนะครับก็จะ drop เนี่ยเห็นไหมทั้ง10นะครับมีตัวด้วยแล้วก็ได้เจ้าตัว Breath of Life นะครับหรือลมหายใจแห่งชีวิตเนี่ยอย่างละ10ด้วยนะครับผมบอกเลยว่ามันหายากมากๆเลยนะเน้นว่ายากมากๆเลยนะครับอย่าพลาดทำตั้งแต่แรกนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับส่วนต่อไปนะครับสิ่งที่ห้ามทำเลยครับเรื่องตั๋วนะครับ ผมจะบอกเลยก่อนว่า พอเราเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมผมจำไม่ผิดนะครับว่าอีกสัปดาห์หนึ่งหรือว่าอีก2สัปดาห์นี่แหละมันจะมีกิจกรรมเปิดฝาหอยนะครับซึ่งผมบอกเลยว่า เราต้องทำการเก็บตั๋วเว้ยให้เยอะที่สุดนะครับแล้วเราเอาไปแบบ ใช้ในการแบบว่าลงหารูทนะครับแล้วก็จะได้เปลือกหอยมาเพื่อจะไปเปิดจินน้ำทุกคนบอกเลยว่าจินน้ำได้เยอะมากๆนะครับผมบอกเลยได้แบบ skill เต็มอ่ะทุกคนไหนจะไปบวกกับ part อีก ตัว part นะครับมันจะคูณ2ซึ่งถ้าเกิดการลงของเราเนี่ยเราจะได้หอยแบบคูณ2ไว้ทุกคนแล้วเราเนี่ยเผลอๆได้จินไฟกับจินน้ำ skill เต็ม ทุกคนคิดว่าไง โคตรดีนะครับผมบอกเลยว่าให้เราเนี่ยทำการเก็บพวกตั๋ว ลงดันนะครับแบบเนี้ยเนี่ยพวกนี้นะครับส่วนพวกนี้มันหาจากไหนก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับก็คือได้จาก quest เล่นซ้ำนะครับ ตัว quest เล่นซ้ำเห็นไหมมันจะมีตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับแนะนำนะครับให้เก็บตัวนี้นะฮะเพราะว่ามันจะได้เจ้าตัว Beast of Light ด้วยนะครับ โอเคครับในส่วนต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึง shop กันดีกว่านะครับตัว shop เนี่ยมีอะไรที่ห้ามพลาดด้วยนะครับก็คือเรานะครับอย่าไปเขาเรียกว่าอะไรเปิดแพ็คนี้นะครับ เปิดแพ็คพวกนี้เนี่ยเราเปิดอันแรกได้เพราะว่ามันใช้เจ้าตัวเงินนะครับแต่ว่าไอ้พวกนี้ครับตั้งแต่2 3 4ไปเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปใช้เลยนะครับเก็บเอาไว้นะครับเก็บเอาไว้ดีที่สุดนะครับเอาไว้รีดันอะไรพวกนี้ ดีกว่านะครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับใช้คุ้มเนี่ย นี่ครับแพ็คตั๋วนะครับ2ตัวนี้น่าจะราคาประมาณ500ต่อสัปดาห์นะครับบอกเลยว่าคุ้มให้ดองเอาไว้อย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อกี้เนาะให้เราทำการดองตั๋วพวกนี้นะครับเอาไว้ไปเล่นกิจกรรมจินตลานะครับผมโอเคต่อไปนะครับมีอะไรที่คุ้มอีกนะครับอย่าพลาดนะ จะมีเจ้าตัว กระเป๋านะครับ ให้เราทำการซื้อกระเป๋าพวกนี้นะครับ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งดีนะครับ เดี๋ยวผมก็น่าจะจัดเจ้าตัวกระเป๋าแบบนี้นะฮะ3,600นะครับ มันจะเพิ่มกระเป๋า rune เนาะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยพอจินตลามาผมต้องลงดัน rune แบบรัวๆรัวๆเดี๋ยวผมทำคลิปด้วยนะครับ ว่าเราต้องใช้ตัวละครตัวไหนบ้างนะครับ ในการ auto farm เนาะนะครับ เราจะได้มี rune ใช้แล้วก็ มีจินตลาใช้แบบเร็วๆนะครับผม โอเค ก็อย่าพลาดนะครับ อย่าพลาดที่จะไปใช้อย่างสิ้นเปลืองเรามาซื้ออะไรพวกนี้ดีกว่านะครับ เนี่ยพวกราคาพิเศษนะครับ มีอีกนะครับ มันจะมีเจ้าตัว ของใช้นะครับ นี่เราสามารถที่จะมาเปิดเอา Essence ฟรีๆได้นะครับ 50 ชิ้นเนาะ แต่ว่ามันทำการสุ่มเนาะ ก็เราจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมก็ซื้อได้นะครับ ต่อสัปดาห์เนาะ ไม่เป็นไรนะครับ 200 เองนะครับ ก็อย่าพลาดนะครับ ไปใช้กับพวก ไอ้นี้นะครับ ที่ผมบอกไปนะครับ มันเปลืองอาจจะคุ้มก็ได้ครับ แต่ว่าแรกๆอย่าไปใช้เยอะเลยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ในการลงดันเนาะ เราจะพูดถึงสายฟรีนะครับ การลงดันเมื่อกี้มันรีแล้วตอนเที่ยงคืนนะครับ ก็เราใช้แค่โควต้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีการรีเนี่ยเห็นไหมมันจะ recharge นะครับ3ครั้งนะครับ เห็นไหมมันใช้เพชรเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราใช้แค่1ครั้งก็พอแล้วนะครับสำหรับสายฟรีอย่างเราๆเนาะ1ครั้ง แล้วก็มันจะมีนี่พวกวิถีการผจญภัยนะครับ ในการลงดัน rune นั่นเองครับ มันใจ6เนาะก็มันรีได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าเรารีแค่ดันละครั้งละครั้งพอนะครับ แต่พวกนี้มันใช้ด้วยกันเนาะก็คำนวณทรัพยากรดีๆนะครับ ว่าเราอยากจะลงอะไรยังไงนะครับ ผมก็อย่าพลาดนะครับ ไปแบบ ใส่สุดจัดเต็มนะครับ 450 เพชร 550 เพชรนะครับ เพราะมันเปลืองนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับในการลงยกตัวอย่างเช่นดัน rune เมื่อกี้ เราสามารถที่จะ ใช้ rune 3 ดาวไปก่อนนะครับ ใช้ rune 3 ดาวไปก่อนนะครับ เห็นค่าพลัง status ไหม ถึงแม้มันจะไม่เยอะสู้เท่า 5 ดาว 6 ดาวนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้ผ่านบทที่ 1 ถึงบทที่ 5 ได้นะครับ ในช่วงแรกๆนะครับ เราก็อัดสุดเต็มไปเลยนะครับ เนี่ยทัก 3 ตัวนะครับ ในนี้ผม ยังยัดไม่สุดนะครับ แต่ว่าตามจริงเนี่ยพวกเรื่อง rune นะครับ ในคลิปที่แล้วผมพลาดไป แต่ตามจริงอ่ะมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ rune หลบหลีกเนาะ แต่ว่าในช่วงเริ่มต้นจริงๆนะครับคิกซี่นะไอพิกซี่เดี๋ยวผมคิกซี่แหละพิกซี่นะครับเราใช้ rune พลังดีกว่านะครับ ทำให้ตัวน้องเนี่ยแท้งถึกนะครับ หรือว่าใช้ดาบก็ได้ครับ ให้น้องเนี่ยเป็นตัว damage นะครับ ช่วยตีในดันเนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ต้องขออภัยเรื่อง rune ของน้องพิกซี่ด้วยนะครับ โอเคครับในส่วนต่อไปนะครับ กลับมาเรื่องของตัวละครกันต่อนะครับ ตัวละคร 5 ดาวนะครับ สมมุติว่าเราดวงดีมากๆนะครับ เราได้ตัว จินตลาธาตุไฟซ้ำอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่ายิ่งซ้ำเยอะยิ่งดีนะครับหมายถึงว่าธาตุเดียวกันซ้ำอ่ะดีนะครับเพราะว่าอะไรมันจะเกี่ยวข้องกับการปลดวิวัฒนาการครับทุกคนพอถึงขั้น10เนี่ยมันต้องใช้เศษของตัวมันเองนะครับอีก20เศษก็คืออีกตัวหนึ่งพอดีนะครับซึ่งหลายๆคนนะครับอาจจะพลาดนะครับไปอัพ หลายๆคนนะครับอาจจะพลาดไปอัพตัวละครนะครับอัพ skill อะไรแบบนี้นะครับโดยใช้เศษสีแดงครับเศษตัวมันเองมันจะพลาดมากๆนะครับมันเปลืองนะครับเก็บเอาไว้นะครับไปปลดเอาไว้10ดีกว่านะครับในอนาคตนะครับเน้นว่าอนาคตนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นธาตุอื่นนะครับยกตัวอย่างเช่นได้ธาตุลมมาอย่างเงี้ย อัพไปเถอะ <laughs> ธาตุลมแม่งเน่ามากๆนะครับสำหรับจินนะครับก็อะไรประมาณนี้ถ้าเป็นธาตุอื่นนะครับธาตุน้ำธาตุเขียวอะไรแบบนี้นะครับธาตุลมก็อัพ skill ไปเลยนะครับแต่ว่าธาตุเดียวกันเองอะไรเงี้ยเก็บเอาไว้นะครับสัก1ตัว2ตัวนะครับเก็บเอาไว้อย่าไปอัพพลาดนะครับผมบอกเลยว่า เสียดายนะครับแทนที่จะปลดเอาไว้10ได้นะโอเคก็ทั้งหมดทั้งมวลน่าจะมีประมาณนี้นะครับ ที่ไม่ควรพลาดเนาะไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมเจอกัน